สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน เช้านี้นะคะเรามาต้มข้าวต้มให้แม่นะคะเพื่อนๆ แม่บอกว่าอยาก ซดน้ำอุ่นๆร้อนๆนะคะของข้าวต้มช่วงเช้าๆนะคะ เราก็เลยเอาข้าวสารนะคะมาต้มให้แม่เนาะ อันนี้ก็ใกล้จะสุกแล้วนะคะต้มนานพอสมควรแล้วค่ะ ข้าวบานแล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะให้ เขาเละกว่านี้อีกนิดนึงนะคะ ข้าวต้มนะคะ ก็เป็นข้าวหอมมะลินะคะเอามาต้มเนาะ ถ้าเราเอา เม็ดข้าวสารมาต้ม มันก็จะหอมนะคะหอมหอม แต่ถ้าเอา ข้าวสวยที่เราหุงแล้วอะมาต้มไม่อร่อยนะคะ แม่บอกให้เอาข้าวสารมาต้มนะคะ ช่วงเช้าๆก็คล่องคอนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะเติมน้ำลงไปอีกนะคะ ให้เขาเดือดอีกแล้วก็จะ เอาลงเลยค่ะ เหมือนกับสมัยก่อนนะคะที่ แม่เราหุงข้าวเนาะสมัยตอนที่เรายังเด็ก เด็กๆหรือว่าตอนที่เราเรียนเนาะ แม่เขาก็จะหุงเตาถ่านนะคะ สมัยก่อนมันไม่มีไม่มีเตาไฟฟ้านะคะ แม่เขาก็จะหุงเป็นเตาถ่านนะทุกทุกวันทุกเช้ามาแม่ก็จะหุงลุกหุงข้าวแต่เช้านะคะ เพื่อให้เราได้กินข้าวไปโรงเรียนเนาะห่อข้าวไปโรงเรียนนะคะ สมัยก่อนไม่มีไฟฟ้าใช้นะคะเพื่อนๆ ที่บ้าน บ้านนอกนะคะไม่มีไฟไฟฟ้าใช้ เราก็ได้กิน ข้าว เตาถ่านแล้วก็ได้กินน้ำข้าวด้วยนะคะได้กินน้ำข้าวน้ำข้าวที่แม่เขารินไว้เนาะ แล้วก็ ใส่เกลือนิดนึงนะคะใส่เกลือนิดนึงแล้วก็ซดน้ำอุ่นๆช่วงเช้าๆนะคะ สมัยตอนเป็นเด็กยังจำได้ จำได้อยู่นะคะ เพราะว่าบ้านนอกเราเนาะกว่าไฟจะเข้าอะนะคะ นานเลยนะคะตอนเป็นเด็กกว่าเราจะได้ใช้ไฟฟ้า พอเริ่มมีไฟฟ้าเข้ามีเสาไฟฟ้าเข้า เราก็ดีใจนะคะดีใจมากๆเลย ก็สว่างไสวนะคะกลางคืน ดีใจมากๆนะคะ ก็เริ่มที่จะ ได้ซื้อเครื่องไฟฟ้าเข้าบ้านเนาะ ไม่ว่าจะเป็น หม้อหุงข้าวนะคะ ตู้เย็นพัดลมก็ทยอยทยอยซื้อเนาะสมัยก่อนนั้นซื้อยากนะคะเพราะว่าไม่มีตังนะคะไม่มีตังเนาะ ตู้เย็นนี่กว่าจะได้ก็นานนะคะเพื่อนๆ มีพัดลมก็ดีใจนะคะพัดลมเพราะว่าอากาศเมืองไทยมันร้อนเนาะ ได้พัดลมก็ดีใจนะคะแย่งกันใช้นะคะพัดลม นึกถึงสมัยตอนเด็กๆแล้วเนาะ เราก็อือหือ ลำบากเนาะลำบากนะคะ พอมาสมัยนี้สะดวกสบายหมดทุกอย่างเลยค่ะเพื่อนๆสะดวกสบายหมดทุกอย่างอะไรก็มีใช้เนาะ อยากได้อะไรก็ ซื้อได้นะคะ สมัยก่อนยากจนนะคะยากจน ไม่มีไม่มีเงิน พ่อกับแม่ก็ลูกเยอะนะคะลูกเยอะ ได้ไปโรงเรียนก็วันละ ห้าสิบตังค์วันละบาทนี้ก็ได้เยอะแล้วนะคะเพื่อนๆ ได้ตังค์ไปโรงเรียนวันละบาทนี้ก็ว่าได้เยอะแล้วเนาะ สมัยก่อนนั้น ไปโรงเรียนสมัยตอนเป็นเด็กนะคะก๋วยเตี๋ยวก็ ชามละห้าสิบตังค์ถ้วยละห้าสิบตังค์นะคะ เดี๋ยวนี้โอ้ยไม่ได้แล้วนะคะ สมัยก่อนกับสมัยนี้ผิดกันลิบลับเลยล่ะค่ะเพื่อนๆ สมัยลูกเรานี่สบายนะคะเรา เรานี่ หาเงินไว้ให้ลูกเรียนหนังสือ สบายนะคะเด็กสมัยนี้มี เครื่องอำนวยความสะดวกทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือ อุปกรณ์การเรียนอะไรเนี่ยนะพ่อแม่ก็หาไว้ให้ลูกทุกอย่างเลยนะคะ สมัยเรานี่โอ้ยมาเทียบกันนี่ไม่ไม่ติดเลย จะได้กินกินขนมนี่โอ้ยห่อข้าวนะคะห่อข้าวไปกิน ห่อข้าวไปกินที่โรงเรียน บางวันก็ ซื้อน้ำกินขนมอย่างนึงนะ นึกถึงอดีตเก่าๆแล้วก็ มันมันต่างกันนะคะมันต่างกันกับสมัยนี้ลิบลับเลยล่ะค่ะ เกือบจะได้แล้วนะคะ ช้อนฟองออกค่ะ ช้อนฟองออก ถ้ามีใบเตยใส่ก็จะหอมนะคะข้าวต้มนะ อันนี้ก็คือช่วงเช้านะคะ ช่วงเช้า เดี๋ยวกลางวันก็อีกอย่างนึงนะคะ ไม่รู้ว่าแม่เขาจะกินอะไรกลางวันนะตอนเช้าบอกว่าสั่งให้ต้มข้าวต้มนะคะ กลางวันก็ต้องรอว่าเขาจะกินอะไรนะคะ แล้วก็มีหมูมีปลาซื้อเตรียมไว้ในตู้เย็นนะคะ เขาบอกว่าอยากกินอะไรเราก็จะได้หยิบเอามาทำให้ วันวันนึงก็ไม่รู้จะทำอะไรนะคะ กับข้าวเนี่ย ต้องบอกว่า ต้องบอกว่าเอาเบื่อ เบื่อมากๆนะคะ กับเรื่องกับข้าวกับปลา ถ้าวันไหนที่แม่บอกว่า อ่า จะกินนู่นกินนี่ กินอันนู้นกินอันนี้ ก็ค่อยยังชั่วหน่อยนะคะ เราก็ จะได้ทำถูก ถ้าเขาไม่บอกนี่เรา เราก็ถามเขาแม่จะกินอะไร ถ้าแกไม่ตอบเราก็ไม่รู้จะทำอะไรให้แกกินนะคะ ถ้าแกสั่งนี่ ถ้าแม่สั่งนี่ก็ค่อยยังชั่วหน่อย เราก็ได้ทำถูกนะคะ เม็ดสวยนะคะ ข้าวต้มข้าวหอมมะลิเนี่ย ก็ได้แล้วนะคะ ได้แล้ว ปิดแก๊สได้เลย เสร็จแล้วนะคะ อาหารของแม่มื้อเช้านะคะ ก็ปลาทูเค็มนะคะเพื่อนๆ ปลาทูหอมปลาทูเค็มค่ะ ข้าวต้มร้อนๆเช้าๆนะคะ แม่ก็จะกินแค่นี้นะคะ เราก็ ความจริงแล้วมีไข่เค็มนะคะ แล้วก็มีผักกาดดองหัวนำชายด้วย แต่แม่บอกไม่เอาค่ะ แม่จะเอา กินแค่กับปลาทูเค็มอย่างเดียวนะคะ บางครั้งแม่ก็กินง่ายๆนะคะ บางครั้งก็ยากนะคะ เป็นบางเวลาเนาะ แม่ก็ชอบกินกับข้าวแค่อย่างเดียวนะคะ ไม่ชอบกินเยอะ นี่ก็เป็น ช่วงเช้านะคะ ช่วงเช้าของแม่นะคะ กลางวันก็ไปอีกอย่างนึงนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆท่านเลยที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ